เอาเลย ถ่ายเลย เปิดก่อน เป่า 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 ตรงนี้ ตรงนี้ อย่าดูการ์ดนะ
เดี๋ยวให้เปาเปิดเอง
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร ไม่ต้องเก็บ
เปิดไง การ์ดเหรอ เปิด
เปล่า กระดาษเฉย
ตรงนี้เปล่า นี่ไง นี่ไง ห้ามดูการ์ด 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 เอา เอาได้แคคตัส แคคตัส
ได้ตัวไหน
แคคตัส
อ๋อ โอเค บ๊ายบาย เปา
บ๊ายบาย
จ๋าย
แกะเลย โอ้ย เจ๊ตื่นเต้นของเจมาก เจ๊ตื่นเต้น ใจได้ อะไรไม่รู้ ใส่ไว้ อ่ะ ขยะ ขยะ เอ้ย เอาตัวใส่ไว้นี่ เอาตัวใส่ไว้นี่ เอาตัวใส่ไว้ในซอง การ์ด การ์ด
จ๋ายได้ตัวไหน
เอ๊ะ ได้เป็นปู
โอ้โห ได้ตัวนี้ โอเค บาย เจ แกะไหม
พี่เจ
โอ้ เจหลายกล่องเลยเหรอ แกะที่บ้านดีกว่ามั้ง
แกะที่นี่เลย
เอาแกะเลย เอาเลย
อยากได้พีช secret ถ้าพูด secret มันจะไม่ได้ secret ก็ไม่ได้บอก เนี่ย มีการ์ดติดออก จ่าย จ่าย ดึงการ์ดออกไป ดึงการ์ดออกไป ฮะ ดึงการ์ดออกไป มีการ์ดไหม อยากให้พี่เจเห็นนะ
อย่าให้พี่เจเห็น
โอ้ย กลิ่นทะลุซองเลยอ่ะ โอ้ย ตัวที่เจอยากได้เหมือนกันตัวเนี้ยเพราะขนมันนุ่ม
ไหน เออ เฮ้ย น่ารัก โอ้
นี่ไง
มันตัวเท่าไหร่อ่ะ
ตัวละ 550
อ๋อ เออ ตัวมันใหญ่ดีนะ
อยากได้ทับทิมแดง อุ้ย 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 เจดูดิว่ามันขยับได้ ไม่ ไม่ คนนี้ขยับไม่ได้ ห้อยตรงไหนอ่ะ secret อาจจะขยับ